คาถาบูชาพระพุทธชินราช บทที่เขียนไว้ในโบสถ์ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิเมหิ นานา สักกาเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีกายุโกโหมิ อโลโค สุขิโต สิทธิกัจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ประสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพัทธา พุทธชินราชา อภิปเรตุมัง นะโมพุทธายะ อิเมหิ นานา สักกาเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีกายุโกโหมิ อโลโค สุขิโต สิทธิกัจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ประสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพัทธา พุทธชินราชา อภิปเรตุมัง นะโมพุทธายะ อิเมหิ นานา สักกาเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีกายุโกโหมิ อโลโค สุขิโต สิทธิกัจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ประสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพัทธา พุทธชินราชา อภิปเรตุมัง นะโมพุทธายะ อิเมหิ นานา สักกาเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีกายุโกโหมิ อโลโค สุขิโต สิทธิกัจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ประสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพัทธา พุทธชินราชา อภิปเรตุมัง นะโมพุทธายะ อิเมหิ นานา สักกาเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีกายุโกโหมิ อโลโค สุขิโต สิทธิกัจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ประสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพัทธา พุทธชินราชา อภิปเรตุมัง นะโมพุทธายะ อิเมหิ นานา สักกาเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีกายุโกโหมิ อโลโค สุขิโต สิทธิกัจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ประสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพัทธา พุทธชินราชา อภิปเรตุมัง นะโมพุทธายะ อิเมหิ นานา สักการเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีกายุโกโหมิ อโลโค สุขิโต สิทธิกัจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ประสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพัทธา พุทธชินราชา อภิปเรตุมัง นะโมพุทธายะ อิเมหิ นานา สักการเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีกายุโกโหมิ อโลโค สุขิโต สิทธิกัจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ประสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพัทธา พุทธชินราชา อภิปเรตุมัง นะโมพุทธายะ อิเมหิ นานา สักการเรหิ อภิปูชิเตหิ ทีกายุโกโหมิ อโลโค สุขิโต สิทธิกัจจัง สิทธิกัมมัง ปิยังมะมะ ประสิทธิราโภ ชโยโหตุ สัพพัทธา พุทธชินราชา อภิปเรตุมัง นะโมพุทธายะ